ณตอนนี้เลยนะครับผมเพจ Facebook นะครับผมช่อง bigYOU นะครับหรือว่า Dave Ryan นะ ได้ทำการนะครับผมสร้างเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือผมอยากจะสร้างมาสักพักแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้สร้างเลย และก็เวลาส่วนตัวคือแทบจะไม่มี แต่อย่างน้อยเลยคือถ้าผมสร้างมาแล้วเนี่ย ถ้ามีสปอนเซอร์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่มาติดต่อผม ผมยินดีรับเลยนะ ผมจะไม่ปฏิเสธเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ ยิ่งเป็นสปอนเซอร์ร้านเติมเกมเนี่ยอะไรก็ได้ผมรับหมด ดูผมลงมีมตลกๆหรือว่าอยากจะมา แสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้นะ นี่ก็ถือ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสรุปนะครับผมการเดินทางของ ไอ ดี สายฟรีของผมนะ ย้ำผมจะจบการเดินสายฟรีผมไว้ที่ตรงนี้นะ หลังจากนี้ผมจะขออนุญาตเติมแพ็ครายเดือนนะครับ อ่า เพื่อที่จะเอามาทำคอนเทนต์หรือว่า boost บี้หรือว่า boost กุญแจในการฟาร์มกิจกรรมต่างๆในเกมนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก่อนที่ผมนั้นจะละทิ้งสายฟรี เราก็จะมาดูกันว่า สิบ วันที่ผ่านมานี้ผมไปทำอะไรมาบ้างนะก็เลยนะครับผมเลเวลผมนะครับเล่นแค่ สิบ วันเลเวลประมาณ สามสิบสี่ นะก็ถือว่าสูงเกินคาด นะตอนนี้ผมถ้าทุกคนยังไม่เชื่อเดี๋ยวพามาดูกันอ่ะอันนี้จะเป็นหลักฐานนะครับ ส่วนหนึ่งเลยคือผมล็อกอินกี่วันแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ นะครับ ผมอัดตอนเที่ยงคืนนะ ตอนนี้ถ้าถึง เจ็ดโมงเช้าตั๋วมันก็จะรีพรุ่งนี้ก็จะได้อู้เฮ้ยของดีของดีของดีหมดเลย อันนี้ก็ดีเฮ้ยสี่วันเฮ้ยได้ได้หมดเลย ส่วนวันต่อไปนะครับผมเออผมไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยมันจะแจกอะไรเพิ่มหรือเปล่านะ ผมอยากให้มันแบบแจกกลางทางแบบเออบุ๊กทอบุ๊กกุญแจอะไรแบบเนี้ยคือสำคัญจริงๆนะ ส่วนล็อกอินวันที่ ยี่สิบ ก็จะได้เป็นเซอินวันที่ สามสิบลูรี่สี่สิบนี่คือผมอยากได้เอสปาด้าคือเมียผมนะ <laughs> ชอบจริงๆเอสปาด้าเวอร์ชันนี้ แจ่มว้าวครับ อ่ะที่เหลือก็จะเป็นของรางวัลตามนี้ครับ แล้วก็เจฟผมก็ปั้นมาสุดเลยเหมือนกัน อ่ะอีกอย่างทุกคนเราพาทุกคนมาดูตัวละครกันดีกว่าว่าผมมาได้ไกลแค่ไหนนะ นี่ก็คือเอ่อ ไอ ดี นะครับทั้งหมดเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเบรดขึ้นมาตรงนี้ละกันนะ อ่ะ ไอดีผมนะครับเติบโตมาก S แจกฟรีเดเชียก็แจกฟรี นี่ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งเลยนะ คือเจฟนี่คือปั้นมาสุดๆเลยนะ ต่อไปก็เดลโรสนี่ผมยังไม่ได้เจาะช่องหรือว่าอะไรเลย เดี๋ยวจะไปหาของที่มันแบบเออ perfect กว่านี้มาก่อนนะ ส่วนเออเซอินเนี่ยครับก็ได้มาตอนเปิดกาชาตู้ถาวร
임 완
อ่าผมต้องเจาะช่องอีกช่องนึงนะครับ เพื่อที่จะปลดความสามารถเพิ่มเติม ต่อไปเลยคือเบริก้าผมยังไม่ได้ปั้นสุดอะไรแล้วก็เนีย
검은 달빛 이여
แล้วก็ปาสคาลแล้วก็
진리를 인도하소 서.
ยูชินอันนี้สำหรับผมยังไม่ได้ใช้นะ ส่วนเออยูอีเนี่ยผมจะปั้นขึ้นมาหกดาวก่อน แล้วก็กดช่องให้น้องนั้นใส่ของได้สี่ช่องไปเลยครับ เพื่อประเสริฐความแข็งแกร่งนะ เออส่วนพวกตัวธรรมดาเนี่ยผมยังไม่ได้โฟกัสอะไรมาก พวกอสุราพวกไอเนี้ย
그날은
แต่ลีโอเนี่ยน่าจะได้ใช้หอคอยแน่นอนครับคือกันเดทได้ดีมากๆ
그대 의 심장 아.
ส่วนตัวละครต่างๆอย่างเมย์เนี่ยผมว่าทุกคนต้องปั้นเลยนะ เอาไปเลยพวกเออดันอะไรเงี้ยครับผมที่มันมีการเออถ้าจำไม่ผิดเมย์จะมีการต้านไฟฟ้าใช่ปะเออนี่ใช่ปะไม่ใช่ดิ เอ้ยอ๋อโคลเมหรือโคอี้วะน่าจะโคอี้ครับมีต้านไฟฟ้านะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อ่าประมาณนี้ ไอ ดี ผมนะ เติบโตมาก แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งไหมก่อนที่ผมเออจะพูดถึงหลังจากนี้ ก็ตู้กาชาเรามาสู่ตู้กาชาครับไป ตู้กาชาผมเปิดไประยะแล้วเจฟเนี่ยมันเหลืออีกแค่สี่วันผมไม่อยากเปิดแล้วไงรูบี้เนี่ย ผมกะว่าเออจะไปฟาร์มตั๋วไง ผมไม่อยากใช้เพชรอันนี้ละ คือตัวละครที่ผมอยากได้ตู้เนี่ยมันก็จะมีพวกเออคริสกับเซ เออเซอิน แล้วก็ เออที่ตัวนะผมเอสปาดา ที่เหลือก็ตัวสี่ดาวผมอยากได้เอออีวานกับยูอีเพราะผมจะเอามาปลด อี หก นะ ถ้า อี วัน อี หก บอกเลยว่ามันน่าจะเพิ่มความถึกในระดับหนึ่งเลย ถ้าได้คริสมาผมก็จะทำทีมถึกนะ ส่วนเออมีตัวอื่นผมสนใจบ้างก็มีพูดตรงนะผมไม่ได้ไอรีนมา buff โจมครับ มันจะ boost damage ให้เจฟแบบสุดๆไปเลยครับ อ่าอ่าเปิดกาชาหน่อยดีกว่าสัตว์เลี้ยง
멋진 일이 있을 거야.
ห้าโลครับแถมๆไป มันโอกาสน้อยครับเทียโลนี่คือแบบโอกาสต่ำมาก ไปเลยกดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมลุ้นยากกว่าตัวละครอีกครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงลุ้นง่ายนะคุณดวงดีเฉยเนี่ย ถ้าคุณไม่ดวงดีแบบ ดวงเกิดแบบพวกผมเนี่ยคุณก็ไม่สามารถจะทำได้ มีอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็ผจญภัย ผจญภัยผมเล่นไปไกลมากๆเลยนะอ่าสรุปกันเลยดีกว่าผมเล่นไปเท่าไหร่นะตอนนี้สิบวันผมไต่เกือบประมาณเออชั้น สิบขีด สามสิบแล้ว แต่ผมบอกว่ามันยากนะผมว่าจะไปเล่นใน live stream นี่แหละแต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าอ่า ไกลครับผมมากๆพยายามสุดมีอะไรบ้างเออ arena ตอนนี้น่าจะจบได้ประมาณเอออันนี้มันเรียกว่าอะไรนะผมลืม rank Gold ป่ะอ่าโกหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะไปจบที่ master เท่านั้นนะ ถ้าระดับ top มันขึ้นไปหมดแล้วอะ ผมว่า master เนี่ยคือจุดสำคัญเลยที่จะทำให้ผมนั้นเออได้ไอตรานี้มานะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ทุกคน arena เกมนี้ไม่มีนะครับผม ruby แล้วนะจริงๆอะผมอยากให้ใส่ ruby ไปสักพันหนึ่งอะ ผมไม่อยากจะให้แบบมันเล่นครั้งแรกแล้วมันได้อะไรเงี้ยไม่เอามันขาดทุนครับ ผมอยากให้ใส่สักนิดนึงอ่ะคือถ้า developer เกมเนี่ยฟังอยู่ผมขออนุญาตเออเสริมนิดนึงนะครับผมให้เขานั้น เออเก็บไว้เถอะนะ ruby อ่ะผมอยากได้จริงราย รายสัปดาห์นะคือแบบมันให้มันเอามันมาประทังชีวิตหน่อยก็ยังดี ผมไม่มีอะไรกินแล้วตอนนี้เหนื่อยมาก โอเค ไอ้หน้าผมสูงพอสมควร ต่อไปเออ raid นะ raid ตอนนี้ผมกำลังโฟกัสเออชั้นชั้นเจ็ดอยู่นะคือผมปล่อยฟาร์มโมโต้ไว้แล้วชั้นแปดผมยังไม่สู้ถ้าจบชั้นสิบได้คือมันการันตีหกดาวแต่เงื่อนไขเลยคือมันยากทุกคนมันต้องแบบมีของพอสมควรส่วนบอสวัวเนี่ยผมยังไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมันเลยนะผมปล่อยข้ามมันไปเลย ส่วนเออไฮด้าเนี่ยอันนี้ หนักเรื่องเหมือนกันผมไม่อยากฟาร์มผมปล่อยนะย้ำผมปล่อย ผมไม่ยุ่ง เพราะว่ามันไม่ใช่จุดที่ผมแบบจะต้องไปฟาร์มมาตอนนี้ถ้าผมยังไม่ได้ทำตัวละครลุยเออดันอย่างเงี้ย raid เนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นเหมือนกัน ส่วนนะครับเอ่อเรื่องของดันผมก็เล่นได้ประมาณนี้นะ อ่ามันจะมีบางชั้นที่ผมแบบติดติดอยู่ดันทองเนี่ยมันต้องปลดถึงชั้นเล่นให้ครบชั้นเจ็ดทุกอันก่อนมันถึงจะเล่นในนี้ได้นะ คือดันทองเนี่ยสำคัญจริงทุกคนคืออย่างน้อยอ่ะเพื่อนๆไปให้ ไปให้ได้สักเออชั้นห้าเนี่ย กำลังดีเลยคือได้ได้แสนหนึ่งอ่ะโหอิ่มหนำสำราญครับผม เอาผมไปได้แค่นี้แหละ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเออเรื่องของ หอคอย อ่าหอคอยนี่ครับ ผมอยู่ที่สี่ สี่สิบเก้าแล้วถ้าจบชั้นห้าสิบได้ผมจะได้เป็นใบเรียกนะครับผมใบสุ่ม ผมอยากได้เออทีมถึก แต่ถามว่าผมอยากได้ใครมากที่สุดอะผมก็ พูดตรงนะผมอยากได้ตัวละครอย่างเอสปาด้าเพราะว่าจะเอามาตี raid ตัวนี้ผมปั้นสุดทุกคนคือผมอวยมากผมรอฟาร์มดันรอแล้วถ้ามาจริงๆนะผมแบบถวายทุกอย่างให้เลย แต่มันจบยากทุกคนเนี่ยผมติดชั้นนี้แหละ ชั้นนี้คือมันต้องพึ่งสถานะพึ่ง damage เจ็บมาก แต่มันมีวิธีผ่านอยู่ครับอ่าเดี๋ยววันที่ เออผมจะมา live stream ก็จะมาไต่หอแล้วว่าเล่นเออไต่ในเรื่องให้ดูนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้จะการันตีแล้ว อ่าคือตรงเนี้ยถ้าผมไปสิบโลมา ก็เท่ากับว่าโอกาสที่ผมจะกดกาชาได้มันก็สูงมาก ตรงนี้ก็เหมือนกันผมน่าจะไต่ไปเรื่อยอยู่ มันจะจบที่สิบห้า สิบห้านี่คือของมันก็รู้สึกจะไม่ขนาดนั้นแล้ว อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสรุปโดยรวมว่าผมเล่นมาไกลมากหลังจากนี้สายฟรีตายไปแล้วสายเติมหรือว่าสาย ปาโลมาได้ถึงกำเนิดเกมนี้แล้วครับอ่า ก็ประมาณนี้ครับทุกคนผมขออนุญาตปิดคลิปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบาย